ฮัลโหล ฮัลโหลกับน้องฟางทำยังไงลูกทำน้องฟางทำไง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ออกไหมลูก ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้คุณแป้ง PCT Chanel จะไปที่ไหนคะ
เที่ยวเขาใหญ่
ไปเที่ยวเขาใหญ่กับครอบครัวนะคะ วันนี้ส่วนตัวนิดนึงนะคะ private นิดนึง จะมีไปทั้งหมดวันนี้กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบคนพอดีนะคะสิบกับโชเฟอร์ เราจะไปพักที่ไหนลูกแม่ลืมชื่อ
บ้านอิงเขา
อ่า เป็นบ้านอิงเขานะคะ คุณแป้งจองไปแล้ว พอดีหยุดยาวถึงวันจันทร์นะคะ หยุดยาวถึงวันจันทร์ หยุดยาวหอดวันจันทร์พี่น้องคะขออนุญาตเมาไทยเมาล่าน้ำเด้อคุณแป้งเป็นคนอีสาน น้องฟางอ่า มีโปรแกรมไปไหนบ้างคะ น้องบอยมีโปรแกรมไหม จะแวะพาที่ไหนก่อน เงียบ เงียบ ยังเงียบอยู่นะคะท่านผู้ชม
แล้วแต่คุณพี่เลยครับ
อ่า คุณ <laughs> คน คนขับบอกว่าต้องเสียผมครับต้องเสียผมพาโปรแกรมสิพี่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คุณแป้งเพิ่งสิไปเขาใหญ่ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ลูกครั้งที่สองเนาะ ปกติเราไม่ค่อยได้ไป เราจะไปทางทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้คุณแม่คุณแป้งนะคะ คุณยายสอนนะคะ ปีนี้อายุ แปดเอ้ยไม่ใช่
เจ็ดแปดเจ็ดสิบหก
จริงๆเจ็ดสิบแปดไหม
อ๋อ
อ่าเจ็ดสิบแปดไม่ยอมเป็นเจ็ดสิบหกคุณแม่เจ็ดสิบหกปีนี้นะคะ
จะไปแปดมาแต่แต่
อ่าเจ็ดสิบหกคุณแม่เจ็ดสิบหกปีนี้
เจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบแปด แต่บ่
คุณแม่
โอ้ยมันเจ็ดโอ้ยยายมันจะเจ็ดสิบแปด
ใช่ ปีนี้แม่คุณแป้งอายุเจ็ดสิบหกนะคะจะเมื่อวานนี่ว่าจะไปซื้อรถเข็นพี่บอยบอกว่าไม่ต้องไปซื้อดอก <laughs> คุณยายบ่นางดอก
เอาไปพ่อพ่อแม่ได้เอาเขาลงจะไป
ค่ะ เดี๋ยวจังไหนคุณแป้งอ่ะเขาผ่านอ่าร้านอาหารผู้ต่อป่ะค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณแป้งสิบห้าแวะร้านอาหารผู้ต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคันมีวิวสวยๆตามทางเดี๋ยวคุณแป้งถ่ายให้ชมเด้อโอเคนะคะ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
น้องคิมเอาอะไรป้าลูก สั่งเลยค่ะแม่ แม่
ไม่ต้องสั่งเยอะนะ
จ้าจ้าจ้า มากเลยค่ะ เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้โอเค มาค่ะตอนนี้เรามาถึงสระบุรีแล้วนะคะคุณแป้งผ้า ทีมงานเลี้ยงอีลาน มาหอดสระบุรีแล้วค่ะแล้วก็แวะกินข้าวร้านเดิมร้านประจำคือ
ก็
ครัวครูตร้อนะคะอร่อยแซ่บหลายพี่น้อง แม่แซ่บป่ะจ้ะ กินว่าจะจานเขา
อ๋อกินเบิดผู้เดียว
กินมันผู้เดียวจะจานจ้ะ
จาน อันหนึ่ง
อันนึง มันมีเขาเป็นโถคนย่ากินข้าวแซ่บแซ่บ ปล่อยให้อยู่บ้านดัดดัดนิสัยผู้เฒ่าเอาแต่ใจ เครียดให้ลูกหนีมาหนีมาอยู่บ้านหนีไปอยู่บ้าน ได้จักเดือนเจ็ดบ่ เจ็ดเดือนเหลือแต่กระดูก กลับมาอยู่น้ำลูก บวมอีกแล้ว อ้วนแล้ว
มาถุงมันตัดไว้นุ่งจะบ่ได้แล้ว
อ้วนแล้วค่ะ ปทุมมาตัดไว้ลงบ่ได้แล้ว ต้องไปขยาย หาจังไรกะเดี๋ยวคันไปฮอดหมองท่องเที่ยวเนาะเดี๋ยวคุณแป้ง
แม่แม่แม่จะไปตัดอีกถ้าไปตัดอีก
จะแวะไปเที่ยวก่อนนะคะอ่าโชเฟอร์เป็นทั้งไกด์พาเที่ยวนะคะ เป็นทั้งคนขับจะพาไปนะคะพี่บอยคนเดิม เพิ่มเติมคือไม่มีเมียนะคะตอนนี้ โอเคโทรหาโทรไว้ไปหาพี่บอยนี่ไว้ไปหาพี่บอยนะ
ไปไปบ้านพระสร้าง ขันไปบ้านพระสร้างมาว่าไม่มีอะไรบ้างเขาลำน้ำมาน้ำรถเด้อ
โอเค โอเคต้องพานเจ้านายก่อนแม่โอเคค่ะ แล้วค่ะ เรามาแวะจุดแรกนะคะ จุดแรกคือทานตะวัน ไร่ทานตะวัน สวยงามมากค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะรถ รถเยอะมากเลยนะคะวันหยุด เดี๋ยวเราค่อยเดินไปทางนู้นหนูโอเค มาใครสูงพี่บอย มารวมสวยๆหนู น้องฟางน้องฟิว
ไฟสูงอยู่ข้างหลัง
ไปไปไปยืนใกล้ลูกก่อนอ่ะ เอามาเข้ามา
อ่ามีดอกไม้เด้อ
เข้ามา
เห็นแล้ว
เดี๋ยวมีดราม่าแล้วเลย ฟังดูกล้องก่อนแม่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกจากไร่ทานตะวันแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปต่อ ถ้าเจอตรงไหนก็จะแวะนะคะ ถ้าไม่อยากแวะอาจจะพาลูกๆไป
ที่พัก
ว่ายน้ำหรือไปที่พักเลยนะคะ โอเค เราไปเจอกันที่ห้องพักนะคะ ถ้าไม่แวะตรงไหนนะคะ ไปเลย ฮัลโหล ถึงแล้วนะคะ บ้านอิงเขารีสอร์ทค่ะ เราพักกันที่นี่นะคะ วันนี้คืนนี้นะคะ พาคุณแม่มาพักบ้านอิงเขารีสอร์ทนะคะ ที่เขาใหญ่ ก็ชั้นล่างคุณแป้งเหมาหมดเลยค่ะ ห้องยี่สิบสี่ใช่ไหมลูก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามนู่นอีกสองห้องนะคะ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ทางนี้คุณแป้งจะนอนห้องนี้นะคะ วันนี้กับคุณแม่นะคะ ก็จะนอนห้องนี้ลูกชายนอนห้องนี้ดูห้องลูกชายดีกว่า จะลักษณะเหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ ไหน ถึงแล้วนะคะ ไฟหนูอยู่ไหนอะลูก
นี่
เขาต้องจริงๆมันต้องเสียบการ์ด นะคะ ก็ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็โอเคน่านอนนะคะ ก็ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ห้องอุ้ยนี่ห้องนี้เหมาะกับน้าบอยกับพี่พี่บิวมากเลยอ่ะ ห้องผู้ชายอ่ะปิดด้วยกุญแจ แล้วก็
ห้องน้ำ
จะมีห้องน้ำนะคะ
ไฟ
ห้องน้ำเออโอเคค่ะ
ถือว่าสะอาดอยู่
ห้องน้ำก็อาจจะอาจจะไม่ค่อยอ่าเขาเรียกอะไรหรูหราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้
มีที่จับ
ก็คือราคาตอนนี้ที่เรามาห้องละไม่แพงค่ะสามพันสองร้อยก็ นานๆมาทีนึงนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นน้องฟางมานี่ลูก ห้องนี้จะเหมาะกับผู้ชายนะคะ เหมาะกับผู้ชายมากเนี่ยน้องวิวถ่ายไปเลย แล้วก็
เอาเอา
นะคะ ตัวนี้ก็จะมา
ระเบียง
สวยไหมคะ
สวยมากเลย
เย็น
ห้องที่วิวมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย
สวยไหมคะทางนี้ก็จะมีวิวสวยค่ะ ทางนี้ค่ะ
ดอกไม้
เป็นวิวนะคะ
และอีกตรงนี้ก็คือผมอีกห้องหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว อันนี้อ่ะ แต่ว่าที่นี่เขาทำโอเคนะต้องวิวไปอยู่ค่ะ อันนี้
ไม่ข้างมันล็อก
เปิดให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปเปิดให้นะคะ
<laughs> เอามาไปเปิดก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้คุณแป้งก็จะออกไป ดินดินเนอร์กันข้างนอกนะคะ
เที่ยว
โอเค เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มันเป็นอะไร
เขาล็อกไว้ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกพี่เขา โอเค แต่
ไม่ดู
ต้องปิดประตูแล้วลูกก็เดี๋ยวคุณแป้งขอเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ ทำอะไรเรียบร้อยแล้วอาจจะ คืนนี้อาจจะไปข้างนอกนะคะมาส่งคุณแม่ไว้ก่อนคุณแม่บอกว่าอยากพักผ่อนนะคะเดี๋ยวคุณแป้งสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกแล้วว่าบรรยากาศเขาใหญ่ยังมาขึ้นเป็นยังไง โอเคนะคะ อันนี้เป็นห้องที่คุณแป้งพักนะคะเมื่อคืนนะคะของคุณแป้งพักก็คุณแม่เมื่อคืนนี่ค่ะเลย ยกหกรกหน่อยนะคะรกหน่อย นะคะ รกนิดนึงนะคะ ก็ อะไรเอาออกหมดแล้วจะกลับไปแล้วนะคะจะกลับแล้ว ก็คือ ตรงนี้ เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ว้าว อากาศดีค่ะพี่โมพี่โมดู สวยไหมพี่โมข้างหลังสวยไหม
สวยมากเลยค่ะสวยเลยค่ะ
อากาศดีมากเมื่อคืนหนาวมากเลยค่ะประมาณเก้าองศาได้ไหม
อยู่ในห้องอ้าย
เมื่อคืนนี้พี่บอยตบตัวเอง
ไปห้องมัน
<laughs> อากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วกลับแล้วนะคะก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะแล้วก็จะมีนะคะอันนี้คือห้อง
เอาไว้บ่อย
ลูกชายเมื่อคืนเรานั่งตรงนี้กันนะคะ เมื่อคืนเรานั่งซุมกันตรงนี้ค่ะซุมกันทะลุหากันได้นะคะทะลุคุณแป้งเอาสี่ห้องนะคะข้างล่างเพราะว่า สาเหตุที่เอาสี่ห้องเพราะว่า คุณแม่ค่ะ คุณแม่ขาไม่ค่อยดีค่ะขึ้นข้างบนไม่ได้นะคะเดี๋ยวคุณแป้งจะออกไปถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะคะที่นี่เป็นบ้านอะไรนะลูกชื่ออะไรนะคะ
เขาอิงรีสอร์ท
อิงเขา
เขาเอออิงเขา
เขาอิงอันนี้เป็นรีสอร์ทของอิงเขารีสอร์ทนะคะสวยมากคืออากาศดีค่ะอาจจะอยู่ห่างเขาก็คืออยู่ในเขาใหญ่นะคะแต่อยู่คนละโซนเดี๋ยวคุณแป้งจะขับรถวันนี้นะคะพาตลอนไปโซนฝั่งเขาใหญ่ที่คุณแป้งมาเคยมาพักที่ไมโอโซนนะคะอันนั้นก็จะเป็นแบบอีกอีกอีกระดับหนึ่งแต่อันนี้ก็ถามว่าโอเคไหมโอเคค่ะเขาเน้นต้นไม้คุณแป้งชอบแบบนี้นะคะ
เอาไว้บ่อยมันพันออกไปเลย ของไอโมจิอ่ะ อันอันโอนให้บ่อย
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อิงเขารีสอร์ทนะคะพอดีว่าวันนี้เราจะกลับแล้วขอเก็บบรรยากาศหน่อยค่ะ มีพี่โชเฟอร์ใจดีนะคะพาขับมา อันนี้จะเป็นม้าอะไรคะพี่
อ๋อเป็นไม้เศษไม้เก็บเศษไม้มาทำครับผม
โอ้โหสวยมากเลยนะคะ
ครับ
โอเค เจ้าของบอกเป็นคนไทยนะคะ เจ้าของที่นี่เป็นคนไทย
คนไทยครับผม
ค่ะ โอเค
จริงๆก็จัดได้สวย
สวยค่ะ จัดสวยเนี่ยเห็นไหม ปลูกเป็นโซนๆ ดีกว่าที่เราไปห้องเป็นหมื่นก็ไม่ได้บรรยากาศนะ อันนี้ก็โอเค นี่ก็สวยค่ะน้องบิว
คืนก็อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
ยังหนาว
มาแรกๆก็ตกใจนะคะ เพราะว่ามาลึกใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ตกใจเพราะว่าโซนนี้เราไม่เคยมา
ครับ
ค่ะ เราไปโซนเขาใหญ่ทางนู้นไง
มีมันมีอยู่สามที่ครับยิงเขาสามที่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผมมีมวกเหล็กครับ
ค่ะ มีอิงเขาสามที่ใช่ว่าเราเสิร์ชขึ้นมาเจอนะที่มวกเหล็กใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้จะมีสระว่ายน้ำน้องบิวสระว่ายน้ำอันนี้เป็นสระรวมนะคะ
ครับ
แต่ว่ามาวันนี้เราคงไม่ได้ไม่ได้ว่ายนะคะ อากาศเมื่อคืน เกือบติดเกือบติดลบละ ค่ะ
หนาวมาก
หนาวมากค่ะ ก็ เมื่อคืนเราพักก็จะเป็นตึกอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ คุณแป้งพาลูกๆมาทัวร์นะคะแล้วก็รอบหน้าก็จะพาทีมงานนะคะ บริษัทน้องๆมา เขาบอกว่าถ้ามาเป็นกรุ๊ปน้องเขาจะลดให้ เขามีส่วนลดอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นด้านขวามือนี่จะเป็นนกยูงครับผมสามตัวครับ
สวย อ๋ออันนี้ของจริงนะคะ
ครับผมของจริงครับผม
ไป น้องบิว
เป็นตัวครับ
น้องบิวลง
เดินชมได้ครับ
ลงไปชมกันน้องบิว
ครับผม
ขออนุญาตจัด
อันนี้เป็นนกยุงนะคะนกยุงของจริงนะคะ
เขามาจาก
อันนี้ อันนี้เป็นนกยุงของจริง น้องบิวซูมให้พี่ๆเขาดูลูก
เลยก็บอกบรรยากาศดีมาก
โอเค
อย่างเงี้ยไม่นอนห้องอ่ะกางเต็นท์นอนเลย
ค่ะ ก็
เด่นเลย
ฝั่งนี้จะเป็นเงาะป่า
ตรงนี้เงาะป่าครับผมมีสามต้นครับ
เงาะป่า
ของแท้เงาะป่าของแท้
สามต้นเหรอคะ
ครับ ครับผม
อันนี้ทานได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ได้ครับผม
ทานไม่ได้นะคะ
ครับผม
อันนี้ทานไม่ได้นะคะ เงาะป่าของแท้นะคะ
อันนี้ของแท้ๆเลยครับ
ของแท้ค่ะ โอเค ที่นี่จะเป็นเน้นธรรมชาติเนาะ สวยมากเลย สวยงาม นี่อันนี้สวยมากเลย
ครับผม
ใช่ไหม เนี่ยโอเค ถ่ายเป็นรูปด้วยคุณแป้งจะพาไปถ่ายอีกจุดหนึ่งของโรงแรมนะคะ สวยมากเลย อ่า โรงแรมนี้มี ทั้งหมดกี่ไร่นะคะพี่หกสิบ
หกสิบสามไร่ครับผม
หกสิบสามไร่นะคะหกสิบสามไร่นะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติมากเลยนะคะ ใครสนใจก็มาเลยค่ะ อิงเขารีสอร์ทนะคะ search เข้าไป บ้านอิงเขาใช่ไหม
ครับผม
บ้านอิงเขารีสอร์ทค่ะ
มีทั้งหมด
หก
สามสาม
หกสิบสามไร่
ไม่สาม
มีคนจะขายให้เราอยู่นะที่ที่บ้านอีสานอะ หกสิบกว่าไร่
ไม่นานน่าจะโหลดนะ
แต่ว่าที่พักเขาไม่ได้เน้นที่พักเนาะ
ครับผม
ห้องเขาไม่ได้เยอะใช่ไหมคะยี่สิบกว่าห้องใช่ไหมพี่
ครับผม
เนี่ย ถือว่าเขาไม่งกนะเนี่ย ยี่สิบกว่าห้อง
นี่ครับอันนี้บ้านนาย นี่หน้าบ้านแกนี่แกจะจัดของแกเอง
อ๋อ อันนี้ถ้าเอ่อ
ใช่ครับ
นาอยู่นี่เหรอคะ
นายจะพักอยู่ที่นี่ครับแต่
นานๆนานๆมาที่
ครับผมมาอาทิตย์ครับผม
โอเค อันนี้เป็นบ้านเจ้าของนะคะ อันนี้เป็นบ้านเจ้าของนี่แหละ สไตล์แบบ ออกยุโรปนิดนึง
อันนี้มันวนไปเรื่อยๆเลยครับวนอ้อมหรือว่าจะ
เน้นต้นไม้
ไม่ไม่ครับผมอันนี้ว่าจะจะสุดแค่นี้ครับ
อ๋ออันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมฝั่ง
ครับผม
จะมาอยู่มุมนี้ แต่ไม่ได้ยุ่งกับใครไง มาอยู่สุด
เมื่อก่อนนายจะ ที่ยังไม่มีโควิดนายจะสร้างตรงนี้ครับ
ๆอันนู้นใช่ของเขาไหมหนุ่ม
นะครับ
นู่น
อันที่เจียนเหรอครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับนี่อยู่แค่ป่าต้นสนตรงนี้ครับต้นสนที่แหลมๆอันนั้นเขามีเจ้าของครับ
แล้วที่เตียนเตียนมีเจ้าของไหมคะ อ๋อ แต่ยังไม่ได้สร้าง
ครับผมอันนั้นเขาเอาไว้ปลูก ไอ้พวกข้าวโพดพวกอะไรอย่างเดียว
อ๋อ ของชาวบ้าน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวอีกหน่อยนายก็ซื้อหมดให้อะ
ก็ของที่นายผมก็เนี่ยจะขึ้นไปเนี่ยตรง
อืม
เนี่ยขึ้นไปบนเนินนี่แล้วก็เกือบถึงตีนเขาฝั่งทางนู้นแล้ว
ค่ะ อันนี้มาถึง สวนอะไรนะคะฮอกไกโดนะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะ อะไรหรอ น้องฟิวร้อนไหมลูก
ปล่อยตรงนี้เหรอ
ปล่อยไหมเจ็บไหม
เดี๋ยวเขามีผ้าอยู่
โอเคโอเค สวยไหมคะ เข้าไปไหมลูกให้แม่เข้าทางนู้นเลย
แต่มันมีพึ่งนะ
นู่นไง
เข้าด้านไหน
ด้านหน้า
ด้านนั้น
อันนี้ฝั่งนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ยัง ไม่โตเท่าไหร่
ฮะ นั่นไงเอาเสร็จแล้วนะคะแม่บอกว่า
เลี้ยวไปส่งฝั่งหน้าเลย น้องฟิวจะไปถึงนู่นเลยเหรอลูก ค่ะ ตอนนี้คุณแป้งกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ บ่ายสองโมงสี่สิบพอดีคุณแม่จะไปเอาน้องอะไรนะ แม่สิไปเอายังก่อนแป้งลืม
น้องว่า
น้องว่าคุณยายคุณแม่เริ่มอารมณ์บ่ดีจ้า ลูกสาวก็อยากถ่ายรูป แม่ก็อยากได้น้องงัวสมองงัวอย่างบุ งกลกรกงัวลกงัว คนที่กินน้องงัวว่าซั่นว่า ก็เลยสิกลับค่ะเดี๋ยวจังใดระหว่างทางคุณแป้งจะให้อ่าลูกชายถ่ายบรรยากาศให้เด้อแต่ว่าตอนนี้รถกำลังออกผู้ใดมารถเด้อเขาไงอากาศดีมากเลยค่ะอากาศ อากาศดีแล้วก็ อ่าสวนดอกไม้กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะนะคะเดี๋ยวคุณแป้งจะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะมันไม่ไกลจากบ้านคุณแป้งนะคะ โอเคมาถึงบ้านแล้วค่ะคุณแป้งมาหอนบ้านแล้ว มาถึงวิมานแล้ว อ่าอ่าเราแวะอะไรบ้างนะลูก
กินข้าวโอ้ยแวะถ่ายรูปนิดหน่อย
แวะถ่ายรูปนะคะแวะนู่นนี่นั่นก็ค่ำพอดีพอดีคุณแม่ คุณแม่เมื่อยอยากได้ยังก่อน น้องว่าน้องควายก็เลยฝ่าวมา พอได้แวะทางอื่นนะคะคุณแป้งก็เลยแวะซื้อของจากโชเฟอร์โชเฟอร์บ้านเขาบ้าน โชเฟอร์กำลังเรียนกำลังเรียน อันนี้แม่บ้านตุ้ยนุ้ยมาคุณแป้งสิ
เอารถเหรอ
วุ่นวายกันหน่อย
น้องว่าจากนั้นก็ได้เขาก็
โทษนะคะ
บ่
ก็จะได้หลายอย่างนะคะ อันนี้กำลังขูดมะละกอนะคะอันนี้ ของเก็บหมดแล้วใช่ไหมคะ เก็บหมดแล้วค่ะได้มาหลายอย่างค่ะ
ข้าวตุ้มแล้วค่ะ
ในน้องควายน้องควายเป็นไง
น้องวัวเครื่องอยู่ในหม้อค่ะ
เนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้ก็
จิ้งหรีด
ได้มาเนี่ยค่ะ
จิ้งหรีดค่ะ
ได้มา
ช้าๆลูก
น้องสาวบ้านนะคะจะลกลก
เจ๊ทำไมเจ๊บ่ใส่กระทะใหญ่อ่ะ
ลกลกๆนิดนึงจ้ะ
เออ
โอเคยังไงวัน
ใช่แล้ว
คลิปนี้คุณแป้งก็สวัสดีทุกคนนะคะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง
อ๋อฝรั่ง มันน้ำไม่ยัง
นอนหลับภายในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ๊ายบายแล้วคลิปหน้าเจอกันนะคะไปใส่คุณแป้งจะอัปเดตให้เบิ่งเด้อสวัสดีค่ะ